เดี๋ยวรอก่อนไหม
เราล้มๆมาเลยพี่
รอหาที่ร่มๆก่อนเนาะ10 โมง 10 โมงข้อความเดี๋ยวรอ เรารอ แล้วรอ
หมายถึงว่า
ต้องรอดูก่อนดิ
จะสัมก่อนไหมพี่หรือว่ายังไง
เอาก่อนเลยเหรอ
โอเคงั้น
ตั้งก่อนไหม พวกเราไปตั้งก่อนจะได้ไกลๆกันนิดนึงเดี๋ยวโควิด
ครับเดี๋ยววันนี้เห็นว่าคุณทนายรัชพลจะมานะครับเดี๋ยวคุณเต้น่าจะมาร่วมกับทนายรัชพลนะครับที่มาแจ้งความ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
คนบนเรือใน2ข้อหานะครับ
อาจจะเป็นไม่เป็นอาจจะเป็นตัวพาหะก็ได้
น้อง
ขออนุญาต
กลับ
ไม่อยากให้เราติดกันเดี๋ยวไม่ได้ทำงาน
ทนายกฤษณะตรวจสอบในข้อมูลท่าน
นะตั้งหัวมาแล้ว ก็แกก็ทำหน้าที่แกอยู่นะครับ แกทำหน้าที่แกอยู่
แบงค์ไม่ได้เปิดแล้ว
ก็ได้ทนายมาหลายคนมาช่วยกันดู น่าจะเปิดตัววันที่30นะ30ก็มีทนายอู่ด้วย เข้ามาช่วยงาน
พร้อมไหมครับพี่
ได้เลยครับแล้วแต่เราแล้วกันเพราะว่ามันต้องรอพี่นิด
โอเคค่ะพี่เต้วันนี้ก็คือนัดหมาย
ก็นัดตามเวลาแต่มาก่อนเวลานิดนึง เดี๋ยวรอพี่นิดมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุยกัน
มีพูดคุยเบื้องต้นยังไงบ้างไหมคะ
ก็ คุยผ่านลูกสาวไปแล้ว ก็ถ้าลุงถ้าพี่นิดแกเสียหายพี่ไม่เรียกลุงนะเพราะว่าอายุ พี่นิดแกห่างกับผมแค่10 กว่าปี เรียกพี่แล้วกัน เพราะว่าอะไรที่มันพลาดพิงโดยที่เราไม่ตั้งใจเราก็ทำอะไรมันไม่ได้ตั้งใจมันก็ขอโทษกันได้ถูกป่ะ ซึ่งพี่เองก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทะเลาะอะไรกับประชาชนอยู่แล้ว ยิ่งเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกมาใช่ป่ะ เราจะไปทะเลาะกับประชาชนเพื่ออะไรมันไม่ใช่เหตุผล ถ้าทะเลาะกับนายกทะเลาะกับรองนายกทะเลาะกับรัฐมนตรีเนี่ย ค่อยสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยถูกป่ะ
ข้อเรียกร้องเบื้องต้นของแกค่ะพี่ในการเข้ามาพูดคุยวันนี้คือยังไงบ้าง
ก็ต้องแล้วแต่พี่นิดเนี่ยผมก็ พี่นิดบอกว่าอยากให้ผมมาเจอหน้ากัน ผมก็มาให้มาขอโทษต่อหน้าประชาชนแล้วผมก็มา เนี่ยผมก็ซื้อแบรนด์ให้แกทานด้วย
แล้วแกจะถอนแจ้งเลยใช่ไหม
ไม่ทราบแล้วแต่ดุลพินิจของพี่นิดเขานะครับ
แล้วในเรื่องของคดีก็คือปล่อยไปตามคดีใช่ไหมคะหรือว่าจะมีการเจรจาอะไร
ไม่รู้แล้วแต่เขา
อืม
แล้วแต่เขา
ก่อนหน้านี้อะค่ะมีประเด็นบอกว่าถ้าขอโทษก็ต้องขอโทษต่อหน้าคุณศิระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ศิระก็ดีมาอยู่ด้วยกันก็พี่ศิระแกจะเคลื่อนไหวได้ดีกว่าผมเพราะว่า
ทางคุณเต้มองว่ายังไง
แกไม่ได้มีข้อห้ามตามรัฐธรรมนูญ ที่แบบอาจจะมีตามรัฐธรรมนูญอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากมายตามมาตรา185ถูกป่ะ มาตรา185มันมีการแทรกแซงอยู่3ประเภทด้วยกัน คืออย่างเช่นในกรณีพนักงานสอบสวนเราไปสั่งพนักงานสอบสวนให้สรุปสำนวนไปซ้ายไปขวาไม่ได้นี่เขาเรียกว่าแทรกแซง แต่ถ้าเราเป็นพยานแล้วเอาข้อมูลมาให้เนี่ยเขาเรียกพลเมืองดีแล้วก็แทรกแซง185อีก2กรณีคือการแต่งตั้งโยกย้ายอย่างเช่นพี่มาแทรกแซงแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจเนี่ยไม่ได้ อย่างเช่นพี่บอกว่าท่านผบ.อนุมัติงบตัวนี้ให้ผมหน่อยอันนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าแทรกแซง เพราะฉะนั้นที่ทำมาทั้งหมดไม่ได้แทรกแซงครับเป็นพยาน
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นพลเมืองดี สมมุติถ้าเพื่อไม่ให้เกิดข้อครหาก็ คือถ้าพี่ศิระจะแกเคลื่อนไหวได้ดีกว่าผมอ่ะ
อืม
ก็ให้พี่ศิระตามงานต่อเพราะว่าเห็น ทางกรรมาธิการของวุฒิสภา วันนี้เขาจะไปถอนเรื่องใช่ป่ะ
ค่ะ
ถ้าพี่ศิระจะมาช่วยอีกแรงหนึ่งในช่วงที่ผมผ่อนแรงไปก็จะดี
มองยังไงบ้างคะพี่เต้ที่เหมือนคุณแม่ก็จะไปถอนจากกมธ.
อืม
ในมุมส่วนตัวพี่ว่าหลายๆหน่วยงานทำงานกันมันก็เป็นการซ้ำเสริมกันนะเป็นการ check and balance เป็นการตรวจสอบถ่วงดุล การที่ทำงานแต่หน่วยงานเดียวโดยที่ไม่มีใครตรวจสอบมันก็สรุปทึกทักเองได้ถูกไหม ทึกทักเองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนรวมก็น่าจะเปิดกว้างให้กับทุกหน่วยงานที่ช่วยกัน ในการทำคดีนี้ให้เกิดความยุติธรรมสำหรับคนตาย
จากที่โพสต์เฟซบุ๊กไปอ่ะถอดใจหรือว่าจะเดินหน้าต่อครับ
คือหมายความว่าเรามาอยู่เบื้องหลัง เราก็ตั้งทีมทนายเองทีมทนายขึ้นมารับผิดชอบงานเรื่องคดีแตงโมแล้วก็คดีของพี่น้องประชาชนอีกเยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวต้องให้ทีมงานไปช่วยประกันตัว ผู้ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก รู้สึกว่า
ซ้ายนิดนึงครับ
เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเพียงแต่ว่าให้เขาได้มีสิทธิ์สู้แบบเต็มที่หน่อย แบบให้หาหลักฐานข้อมูลกันแบบ 100% เขาจะได้สู้กันแบบเต็มที่แล้วศาลตัดสินยังไงก็ว่าตามนั้น ไม่ใช่ว่าแค่จะสู้ยังไม่มีแรงจะสู้เลยถูกไหม
ค่ะ
คุณเต้ครับย้อนถามกลับไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องข้อพิพาทระหว่างคุณเต้กับลุงนิดเนี่ยฮะก่อนหน้านี้ท่าทีของคุณเต้เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงกับคุณนิด วันก่อนก็อย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปวันนั้นก็คือบอกว่าไม่ใช่ตัวของลุงนิดจริงๆในคลิปวันนี้เนี่ยทำไมมีท่าทีที่เปลี่ยนไปจากเดิมมากขนาดนี้ฮะ
ซ้ายนิดนึง
ก็คือณวันนั้นเนี่ยเราถูกสืบสวนสอบสวนยาวประมาณ 3-4 ชั่วโมงด้วยกัน อากาศร้อน แล้วก็รีบไปที่เขาโทรตามไงเหมือนกับว่าเราไม่รับผิดชอบเขาไงหน่วยกู้ภัยดำน้ำเขามาจากต่างจังหวัดเราก็รีบไป ถูกป่ะ
ก็เลยมีท่าทีว่า ไม่ได้เจอไม่ได้คุยไม่ได้บอกว่าลุงนิด
คือมันน่าจะได้มากาศมาจากเขาเรียกว่าอะไรเราได้พักอะเราได้พักประมาณวันหนึ่งอะ พักแล้วสมองมันโล่งแล้วมันก็ปล่อยวาง
อืม อื
ปล่อยวางแล้วเราก็ไม่ได้มีอคติกับใคร แล้วโดยเฉพาะประชาชนเราจะไปมีอคติไปเพื่ออะไร
ณวันนี้ ยังยืนยันว่าในคลิปวงจรปิดนั้นเป็นคุณแตงโมจริงๆที่เปิดไปวันก่อน
คือได้ให้การตอบพนักงานสอบสวนไปแล้ว ให้การเหตุผลข้อสันนิษฐานแล้วให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการต่อ
กับสื่อวันนี้คุณยังยืนยันอยู่ไหมว่าเป็นคุณแตงโมจริงๆวันนั้น
ผมยังยืนยันว่าเป็นขอนไม้ผสมกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มาเกาะขอนไม้แล้วผลักออก ก่อนที่ คนหาปลาจะหันกลับแล้วไปตรงขอนไม้ตรงจุดนั้นแต่ถ้าเราไปดูคลิปดีๆเนี่ย มันจะมีลักษณะปกติขอนไม้มันจะต้องมีหนึ่งเดียวใช่ไหม ต่อให้มีคลื่นหรือแสงกระทบก็ตามแต่ในช่วงที่ คุณนิดไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าคุณนิดหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่เคยบอกว่าเป็นใครอะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาวกกลับมาใช่ป่ะวกกลับมาตอนกำลังวกกลับมาเนี่ยถ้าเราไปดูคลิปด้วยกันเนี่ยจะมีลักษณะ มีทุ่นแล้วก็มีอะไรแยกออกจากทุ่น
อืม
เหมือนกระโดดมาแยกจากทุ่นทุกคนก็จะเห็นเหมือนกัน ในทุกรายการหลังจากนั้นทุ่นนี้ก็กลายเป็นทุ่นเปล่าๆนะครับ
เหตุผลในการที่มาขอโทษลุงนิด
แต่เราก็ให้พนักงานสอบสวนเขาไปสอบสวนต่อนะ
เหตุผลในการขอโทษลุงนิดในวันนี้เนี่ยเพราะว่ากลัวว่าถูกฟ้องไหมครับ
คือผมถูกรัฐมนตรีถูกรองนายกถูก อะไรฟ้องมาค่อนข้างเยอะนะ ตั้งแต่ทำงานก่อนมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมโดนไม่น่าจะน้อยกว่า 200-300 คดีนะ คือคดีเนี่ยไม่น่ากลัวหรอกนะครับ ถูกขู่ฆ่าถูกตามยิงยังเคยเลยเพราะฉะนั้นคนอย่างผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้วมันเลยจุดที่กลัว มันเลยจุดที่กลัวอะไรทุกอย่างไปแล้วเพียงแต่ว่า
ตู้
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสู้กับประชาชน เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อล้อต่อเถียงกับประชาชนเพราะเราเป็นผู้แทนราษฎร ประชาชนเลือกมาเราไปทะเลาะเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของภาษีเขาจ่ายแวตอยู่ถูกไหม เขาจ่ายแวต
เราจะ
จ่ายภาษีน้ำมัน
เราจะชดเชย
เราจะไปอะไรอย่างเงี้ยได้ไง
เราจะชดเชยความเสียหายจากกรณีนี้ยังไงบ้างฮะมีการพูดคุยกันไหมบ้างไหม
ก็ไม่ได้พูดคุยไม่ได้พูดคุยครับ
ไม่ได้พูดคุยเรื่องตัวเงินไม่ได้พูดคุย
ไม่ได้พูดคุยเรื่องตัวเงิน เพราะพี่ไม่ใช่คนรวยนะ
คาดหวังจะให้ลุงนิดเขาถอนฟ้องเขาอะไรไหม
แล้วแต่เขาแล้วแต่ดุลพินิจของพี่เขา ไม่มันมีบางกรณีที่อาจจะพาดพิงไปแล้วเขาเกิดความเสียหายถูกว่าเพราะเขามาแสดงตนใช่ป่ะเขาไม่แสดงตนมันก็ไม่มีใครรู้ถูกป่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าเขาแสดงตนปุ๊บมันก็เกิดความเสียหายกับเขาถูกป่ะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากคอมเมนต์นู่นนี่นั่นถูกป่ะ เราก็อาจจะมีส่วนหนึ่งเป็นต้นเหตุมาจากเราเราก็ต้องขอโทษ ส่วนเรื่องในสำนวนคดีคงไม่เกี่ยวนะคงไม่เกี่ยว
ที่คุณเต้โพสต์ในเฟซบุ๊กอะค่ะว่าให้ทนายตรวจสอบถ้อยคำของนายศิระ
ก็ดำเนินการมาเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว เพียงแต่ว่า เราเป็นเพื่อนกันนะถูกปะ เรียนห้องเดียวกัน ถ้าพี่ศิระเขามาช่วยคดีน้องแตงโมอีกส่วนหนึ่ง เราจะไปวางระเบิดพี่ศิระเขาทำไมถูกปะ ให้เขามาช่วยงานดีกว่าเพราะเขาเคลื่อนไหวได้ง่ายกว่าผม185ก็ไม่โดน ถูกไหม
ก่อนหน้านี้ได้คุยกับคุณศิระเรื่องที่จะ จ่ายค่าเสียหายหรือยังฮะ
ไม่เคยคุยพี่ศิระแกบอกว่าขอโทษขอโพยแล้วก็พอดีแล้วต่อหน้าสื่อมวลชนก็ดีแล้ว
เรื่องที่คุณเต้บอกให้คุณศิระไปจ่ายค่าเลือกตั้งซ่อม เอกสารที่ส่งไปถึงคุณศิระฮะ
เลือกตั้งซ่อมไหน
ไม่ใช่
ที่สภา
คือจ่ายค่าอะไรนะที่ก่อนหน้านี้พี่เคยพูดไว้ว่าให้สสเต้เนี่ยไปจ่ายค่า เสียหายจากสสกรณีสสก่อน
เอ้ยผิดน้องตั้งคำพูดผิดน้องต้องบอกว่า
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเงินเดือนสวัสดิการสสตอนสมัยนั้นมันไม่ใช่ของพี่
ได้คุยกับคุณศิระหรือยังว่าให้คุณศิระไปจ่ายคืนรัฐสภาก่อนไหม
พี่ศิระแกฐานะดีอยู่แล้วฐานะดีกว่าผมเยอะ เดี๋ยวมาถามแกแล้วกัน
แกจะมาไหมแกมาด้วยใช่ไหมคะ
มาสิจะมาดิมากับพี่นิดเนี่ยมา10 โมงเดี๋ยวก็มา
พี่เต้ครับความต้องการของคุณแม่ที่อยากให้ทางคุณหมอขอโทษคุณเต้สัตวันมันยุ่งยากเหมือนกันคดีนี้
อาจจะเป็นคนละมุมมองกันเนี่ยคุณแม่เขาอาจจะมองว่า ทางตำรวจพนักงานสอบสวนเขาทำไปทุกประเด็นแล้ว แต่ในมุมของภาคประชาสังคมอาจจะมองว่าเป็นการ check and balance คือมองคนละมุมกันแต่ทุกคนก็หวังดีเหมือนกันคุณแม่เขาก็อยากให้จบคดีเร็วๆถูกไหม
แล้วในมุมมองของพี่เต้เห็นด้วยกับคุณแม่ไหมครับ
ในมุมมองของผมเหรอครับก็อยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกัน
ความต้องการในวันนี้
ทุกภาคส่วนช่วยกันแล้วก็ ที่เชื่อว่าพนักงานสอบสวนภาคประชาชนที่ส่งคลิปมาให้พนักงานสอบสวนแล้วตรวจสอบคลิปเนี่ย จะบอกว่าคลิปดังกล่าวเป็นเท็จไม่ได้เพราะว่าหลายคลิปมีที่มาที่ไป แล้วก็คลิปไหนที่มีที่มาที่ไปมาจากผมที่มาจากทางส่วนราชการมาจากเอกชนที่มีที่มาที่ไปทั้งหมดผมยืนยันได้ว่าคลิปนี้มีต้นขั้วมาจากไหน เพราะฉะนั้นประชาชนจะได้ไม่ต้องโดนข้อหาว่า ลงคลิปเท็จนู่นนี่มันไม่มีอะไรเท็จหรอกเราไม่มีใครรู้คนที่จะรู้ว่าเท็จหรือไม่เท็จอยู่ที่5คน บุคคลเพราะฉะนั้นเจตนาที่ประชาชนเขาลงคลิปกันเขาเป็นการตั้งข้อสังเกต ในฐานะของประชาชนที่เป็นห่วงคดี แล้วก็เขาอุตส่าห์เสียค่าอินเทอร์เน็ตเสียค่าโทรศัพท์นอนหลับน้อยมา30 วันเนี่ยจะไปเอาอะไรเขาถูกปะ ถือเป็นการทำงานซ้ำเสริมกัน ระหว่างเจ้าพนักงานกับ ประชาชน ก็ต้องอย่าลืมว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ย กินเงินเดือนภาษีของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นภาษีแวต ภาษีน้ำมัน ถูกป่ะเราก็เลี้ยงดูเขาจนเสียชีวิตนะ แล้วตำรวจจะมาทะเลาะกับประชาชนที่ว่าไม่ใช่เหตุ ถูกป่ะเพราะเขาต้องลูกรักษาพยาบาลก็ฟรีบำนาญก็มี เกียรติศักดิ์เกียรติยศก็มี จะไปเอาอะไรกับประชาชนประชาชนเขาก็เสีย ศักดิ์ศรีเขาก็แทบจะไม่มีกันอยู่แล้ว ก็ไม่สมควร
นะครับ
เดี๋ยวรอพี่นิดได้ก่อน
ครับวันนี้คุณเต้มงคลกิจนะครับสสเต้มงคลกิจนะครับพรรคไทยศรีวิไลก็มารอที่จะเหมือนจะมาขอโทษลุงนิดนะครับลุงหาปลานะครับที่อาจจะทำ ก่อนหน้านี้มีการเหมือนพาดพิงนะครับว่า ลุงเป็นคนที่อยู่ในคลิปที่สสเต้ออกมาเปิดเผยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ลุงเสื่อมเสียก็ เห็นว่าทางคุณลุงจะมีการดำเนินคดีนะครับวันนี้สสเต้ก็เลยอาจจะมาขอโทษเห็นว่าถือกระเช้ามาด้วยนะครับรอขอโทษนะฮะ ครับผมอีกสักครู่นะครับก็จะคงมีเป็นทีมทนายรัชพลนะครับก็จะมาเข้าแจ้งความกับคนบนเรือนะครับใน2ข้อหาคือให้การเท็จแล้วก็ เกี่ยวกับข้อหาทำลายหลักฐานนะครับที่ทางทนายรัชพลได้มีการแจ้งไว้ รวมถึงทางสสเต้ก็จะมาเหมือนมาขอโทษทาง คุณลุงหาปลานะครับที่ มีการพาดพิงไปในก่อนหน้านี้นะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับรอดูบรรยากาศนะครับอีกแป๊บเดียวนะครับก็จะถึงเวลาที่ทาง ทนายรัชพลสิริสาครนะครับก็ได้แจ้งว่าจะมาแจ้งความกับ คนบนเรือนะครับใน2ข้อหานะครับคือ ทำลายหลักฐานนะครับแล้วก็ให้การเท็จนะครับ ครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับ
ใช่ไหมพี่นายอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวขอลงไลฟ์แป๊บนึงครับเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์อีกทีนะครับถ้ามีความคืบหน้านะครับผม